ส่งท้าย ธรรมะลอยลมภาคเช้าวันนี้ สิ่งที่เราอยากได้ ทุกคนเขาก็อยากได้กันทุกคน แต่ความอยากได้นั้น ต้องมายืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องถึง 75% เอาแต่ความถูกใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเอาความถูกต้องเขาว่า ความถูกต้องน่ะ ก็คือถูกต้องตามระบบตามระเบียบ ตามกฎหมาย ตามขนบตามธรรมเนียม จารีตประเพณีของไทย ต้องย้ำว่าของประเทศไทย ที่นี่คือประเทศไทย ทุกคนจะไปดัดกฎหมายจะไปทำอะไรแล้วแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญทุกฉบับของต่างประเทศก็ดีของที่ไหนมันต้องเอามาขัดเอามากรองเอามาเกลา ให้เข้ากับอัตยาศัยของคนไทย ไม่ใช่ไปเอาของอเมริกามาไม่ใช่ไปเอาของอังกฤษมาลอนดอนมาหรือประเทศไหนมา แล้วจะไปทำตามเขาทำไม่ได้ เพราะว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคนแต่ละประเทศเผ่าพันธุ์มันไม่เหมือนกันประเทศไทยก็คือประเทศไทย คนไทยก็คือคนไทย คนไทยเป็นผู้ที่ประกอบด้วยโอบอ้อมอารี มีจิตเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชาติอื่นประเทศอื่นไม่มีนี่ประเทศไทยเนี่ยมีเพราะความมีความโอบอ้อมอารีมีเมตตากรุณามุทิตาของคนไทยนี่แหละจึงทำให้ พวก มิจฉาชีพ พวกเห็นแก่ตัว เข้ามาเบียดเบียนได้ง่าย เพราะความดีเพราะความใจดีของเราเขาดูว่าเราโง่จริงๆไม่หรอก เราทำเพื่อความ สันติวิธีของประเทศชาติบ้านเมือง ที่เกิด กุลียุคขึ้น 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วที่ยิงกัน ที่เกิดสงคราม ขอบอธิปไตยระหว่างอีสาน ศรีสะเกษอุบล บุรีรัมย์สุรินทร์ ที่เกิดมีปัญหาจนคนตาย ทหารเจ็บตั้ง600กว่า ตาย18ประชาชนรวมแล้วก็30กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะความใจดีของเรานี่แหละ เพราะความไม่เข้าท่า ของพวกบริหารนี่แหละ เอาแต่ใจ เอาแต่ทิฏฐิมานะ ไม่รู้แต่ทำแสรู้ ไม่เข้าใจแต่ทำความเข้าใจ อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะ ประเทศบ้านชาติบ้านเมืองจะเจริญได้มันต้องประกอบด้วยความรู้ความเข้าใจ และทักษะในกรณี หลักการด้านเป็นทหารก็รู้เรื่องทหารการรบ การสู้การรบชั้นเชิงทหารก็ศึกษาเราเรียนมา คนที่จะจบ หลักสูตรทหารเนี่ย คนเหล่านี้มีสติปัญญาเฉียบแหลมทั้งนั้นแหละเหมือนกัน สอบเข้าไม่ได้หรอกแล้วเรียนไม่จบหรอกมันยาก มันมีกลยุทธ์มีกลวิธีมีศาสตร์ศิลป์ ของการศึกษามั่นคง กว่าเขาจะได้มาจบมา4 ปี 5 ปี มาเป็นนายร้อยทหารเรือนายร้อยทหารอากาศนายร้อยทหารบก กว่าเขาจะจบขึ้นมากว่าเขาจะไต่ขั้นขึ้นมาจนมาถึง นายกนายขอนายเป็น ผู้กับเป็นผู้การเป็นผู้บัญชาการ เป็นแม่ทัพนายกองเป็นผู้บัญชาการสูงสุดผู้ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ บุคคลเหล่านี้เขามี สติมีปัญญา มีความรอบรู้ในศาสตร์ศิลป์ของการรบ ได้ช่ำชอง พวกคนที่อยู่บริหารเกี่ยวกับบริหารเนี่ยถ้าเราไปยุ่งเราไปก้าวก่ายเนี่ย โดยที่เราไม่รู้เพียงแต่เราฟังความว่าจะเอาเพียงการทูตเอารักษาไว้เพื่อประเทศเพื่อการทูตมันบรรลัย เราต้องปล่อยมือ ให้เขาทำงาน เขาทำเขารู้แหละ ว่าควรจะทำได้แค่ไหน เราอย่าไป เห็นใจโจรอย่าไปเห็นใจคนอันธพาล อย่าไปเห็น ผู้นำที่ขาดคุณธรรม อันนี้เราอย่าไปเห็นอย่างนี้เราต้องเห็นต้องรักพวกรักพ้อง ไม่ใช่ไปรักคนอื่นไม่ใช่ความเมตตาคนอื่นจนลืมคนในประเทศ ประเทศไทยอยู่กันฉันมิตรอยู่กันฉันญาติเชื้อ เพื่อนฝูง เราต้องประคับประคองกัน ด้วยคุณธรรมการก้าวก่าย ก็เพราะความเห็นแก่ตัว อยาก เด่นอยากดัง ทำให้เสียหายขึ้นได้ ภัยชีวิตนั่นแหละที่เกิดขึ้นนั่นแหละ ที่ต้องกด จากนายก ที่ต้องรบกันทะเลาะกันแย่งชิงความเป็นนายกกันเดี๋ยวนี้ก็เพราะอะไรอ่ะ เพราะความอยาก ได้อยากมีอยากเป็น อยากเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้อันที่จริงถ้าตัดใจจะเข้าไปช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย รัฐมนตรีกระทรวงไหนเสนาบดีกระทรวงไหนก็ได้หมดแหละถ้าเราจิตใจบริสุทธิ์ไม่เข้ามาโกงไม่เข้ามากิน เข้ามาเพื่อบริหารประเทศชาติเพื่อปากท้องของประชาชนเพื่อรักษาประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ เราจะเอา กระทรวงไหนทบวงไหนให้เรารู้ให้เราทักษะเรามีความรอบรู้ขึ้นเนี่ย เราก็ได้กระทรวงนั้น แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเอาคนไม่มีความรู้ไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็บรรลัยสิ ทุกคนต้องมีทักษะ เอาคนไม่รู้เรื่องการเกษตรไปเป็น กระทรวงเกษตรก็พัง คนไม่รู้หลักการหมอเอาไปเป็น รัฐมนตรีแม้จะคุมนโยบาย อย่างเดียวก็เหมือนกันต้องมีความรู้ ปกครองหมอต้องหาหมอเข้าไป ปกครองทหารต้องเอาทหารเข้าไป ปกครอง ประชาชน ต้องหาประชาตัวแทนประชาชนเข้าไป เอาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้มาอย่างบริสุทธิ์ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ให้ไปเป็นตัวแทนของประชาชนก็เข้าไปดูแลกระทรวงนั้นๆเพราะประชาชนได้รู้ชาวไร่ชาวนาชาวสวน คนที่มาจาก พื้นเพ ของความ เกษตรกรรม เขาจะรู้ดี เอาใจเขามาใส่ใจเราแต่อย่าไปเป็นว่าพอเป็นแล้วก็ลืมหมดเลยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ สมัยก่อนผู้แทนนี่มาหาเสียงนี่โอ้ยเข้าวัดเข้าวา ไหวไปหมดเลย ไหวจนสิ้น คนบ้าแหละ เพราะไม่รู้นี่ จะเอาแต่ประโยชน์อย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราต้องวางตัววางตนของเราอะ ให้ มีสมานัตตา ความเสมอต้นเสมอปลาย แรกทำอย่างไรทำกลางให้เป็นอย่างนั้นที่สุดก็คงเป็นอย่างนั้น อันนี้พอได้เป็นสสเข้าเป็นรัฐมนตรีเข้า ไม่รู้จักประชาชนแล้ว อันนี้เป็นเรื่องน่ารังเกียจ ไอ้ที่ยศตำแหน่งหน้าที่การงานทุกคนที่เป็นอยู่เนี่ยที่เป็นสสได้เพราะประชาชนให้มา สิทธิของประชาชนที่มีอยู่หนึ่งคนหนึ่งเสียง มอบให้ มา คนที่ให้สิทธิเรามา เพราะเขาไว้ใจเรา ให้เข้าไปทำงานที่ดี ให้เข้าไปเป็นตัวแทนของเขาเพราะฉะนั้น เราเข้ามาแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ตั้งตัวทำตน ให้เป็นคนมีคุณธรรม มี หลักธรรมในจิตใจ ไม่ใช่พอเป็นแล้วลืมหมด มันเป็นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ บ้าอำนาจบ้าตำแหน่ง บ้าบริวาร พอเขาให้นั่นบ้างให้นี่บ้างโอ้ ใหญ่ลืมหมดพอตกกระป๋องเมื่อไหร่ยุบสภาเมื่อไหร่อะ เหมือนหมาหัวเน่าแหละจะไปหาเสียงอีกดีไม่ดีตก เพราะคะแนนที่ได้มาไม่บริสุทธิ์ก็ตก พอเขาเห็นว่าไอ้นี่ไม่ได้เรื่องแต่คนที่มีสมาธิตาเนี่ย ในการดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ย เป็นมาสม่ำเสมออย่างนั้นจะเป็นอะไรก็อยู่อย่างนั้นจะเป็นอะไรก็อยู่กันเขาก็มีความสุขเวลาถึงคราวจะไปเลือกตั้งเขาก็ไม่ต้องวิ่งให้มากมายเพราะก็ทำเป็นปกติเลย บางคนไม่ทำอยู่ในสสแล้วก็ไม่ทำ ก็ไปพอจะหาเสียงแล้วก็มา คนอย่างนี้ประเภทเหล่านี้อย่าได้เลือกตั้งเข้าไป ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรและประชาชนก็อย่าขายสิทธิ์ขายเสียง พอขายสิทธิ์ขายเสียงได้คนเดาๆได้คนสกปรกเข้าไป ก็ทำความขยะให้รก สภา ทำขยะให้รกกระทรวงกระบวงกรมกอง ต่างๆทำขยะเข้าไป ต้องเลือกคนที่ดีมีความรู้มีความสามารถและกล้าหาญ นะมีความรู้อย่างเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมี ความรู้แล้วก็มีความสามารถ แล้วที่สุดแล้วก็ต้องมีความกล้าหาญ ในการที่จะกระทำ อันนี้เป็นหลักสำคัญไม่ใช่มีความรู้อย่างเดียวมีความรู้ไม่มีความสามารถก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะรู้เป็นเรื่องวิชาการรู้นั่นรู้นี่ แต่ไม่มีความสามารถที่จะกระทำอะไรได้ตอนที่พูดเป็นทฤษฎีพูดได้หมดแล้วใครก็พูดได้หมดไปท่องตำรับตำรามาแล้วก็พูดเป็นทฤษฎีใครก็พูดได้หมดแต่หลักการกระทำหลักการปฏิบัติเหมือนเวลาที่ประชาชน ทางใต้เนี่ย มีมังคุดเต็มตลาดล้นเฟือมีทุเรียนเต็มบ้านเต็มเมืองเราเนี่ย ถ้านักเศรษฐศาสตร์ที่เขาเรียนมาดีๆเขาก็ นำส่งออกได้ดี แต่ถ้าหากว่าเป็นเพียงแต่เสนาบดีเฉยๆจะไม่มีความรู้ความเข้าใจในหลักเศรษฐศาสตร์ ก็ดีหลักรัฐศาสตร์ก็ดีหลักนิติศาสตร์ก็ดีเราต้องรู้ นะเราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราไม่ทำความเข้าใจไม่ได้หรอกหมอก็ต้องเขาก็รู้กันว่าหมอเขานิสัยใจคอเป็นยังไงก็ต้องเอาหมอมาปกครองเอาหมอมาบริหาร ถ้าเกษตรกรก็เอาเกษตรกรรมเข้ามา ถ้าเป็นทหารก็เอาทหารเข้ามาเขารู้ใจกัน ตำรวจก็เอาตำรวจเข้ามา เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่มันจะทำให้เรามีความสุขเพราะเรารู้ ถ้าเราไม่รู้อย่าไปทำ ไม่รู้ให้ถาม สิ่งใดสงสัยอย่าทำ บางอย่างไม่ผิดกฎหมาย แต่มันไม่ควรในของที่ควรพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น อาบัติในพุทธศาสนาสิกขาบทที่พระเจ้าไม่ได้วางไว้ เขามันจะควรในของไม่ควรเหมือนกับพระขับรถเนี่ยควรไว้เมื่อไม่ควรก็อย่าไปทำ พระสูบบุหรี่พระอะไรต่อไม่อะไรเนี่ย ควรไว้ไม่ควรก็งดเสีย ก็มีอยู่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ทำได้แต่มันไม่ควร อันนี้แหละคฤหัสถ์กับฆราวาส คฤหัสถ์กับบรรพชิตมันต่างกันดี การที่เราออกบวช เป็น สมณะบรรพชิตสงฆ์ ต้องไม่มีการเป็นอยู่ เหมือนฆราวาสไม่มีเหย้าเรือน อันนี้เจตนาของพุทธเจ้า แต่เดี๋ยวนี้ เราเห็นคฤหัสถ์เขามีอะไรเราก็จะมีด้วย คฤหัสถ์มีรถเรามีรถคฤหัสถ์เขามีโทรทัศน์เรามีโทรทัศน์คฤหัสถ์เขามีบ้านช่องเดี๋ยวนี้กุฏิพระสงฆ์องค์เจ้า ลองไปดูแล้วเหมือนกับ มีมารเหมือนชาวบ้านแหละ ทำเหมือนชาวบ้านหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทำให้ ศรัทธาค่อยเสื่อมลง ศรัทธาวิกฤตศรัทธา มันเกิดขึ้นเพราะว่าความไม่พอดีของเรานี่แหละของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยความไม่พอดีนี่แหละเราจะอยู่แบบหรูหราทำตัวมันกับ ชาวบ้านไม่ได้หรอก บางทีไปกุฏิพระบางที นึกว่าบ้านคนใหญ่โตโมโหลาน อันนี้ มันก็ยิ่งทำให้ ประชาชนมีความคิดสองแง่สองมุม พระอยู่สุขสบายชาวบ้านอยู่อดอยู่ยาก อยู่ทุกข์ยากลำบากอันนี้แต่พระอยู่แสนสบาย การงานก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ก็ไม่ได้เจริญในศีลไม่เจริญในธรรม สร้างแต่ปัญหาเกิดขึ้นในสังคมของคณะสงฆ์ อันนี้เป็นหน้าที่ละอายนักนะ คนอยู่ในหน้าที่ของสมณะบรรพชิตสงฆ์แต่ไม่ปฏิบัติในองค์ศีลองค์ธรรม มันก็นำความเสื่อม พุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่มีใครมาทำให้เสื่อมหรอก นอกจากพุทธบริษัทสี่เหล่านั่นแหละ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ สี่เหล่านี่แหละ ทำให้มันเสื่อมทำให้มันเจริญก็สี่อย่างเนี่ยคนอื่นก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราเพราะฉะนั้น การอยู่ร่วมกัน ต้องมีสัมมาคารวะ รู้จักให้เกียรติรู้จักยกย่องรู้จัก สถานที่รู้จักบุคคล ว่าคือใครเป็นยังไงอะไรยังไง อย่าไปตีตัวเสมอท่าน อย่าไปทำการใดจนหลงลืมตัว ต้องทำตัวทำตนให้พอดี เป็นอะไรอะไรก็ให้พอดี เดี๋ยวเราก็ตายจากกัน ไม่เกินร้อยปีแหละตายหมด ทั้งพระทั้งสงฆ์ทั้งคนพูดเนี่ย เดี๋ยวก็ตายหมด เช้านี้พูดพูดพูด หลังจากนี้ไปตายเสียแล้วก็ได้ไม่แน่นอนหรอกความตาย ความตายเป็นของเที่ยง แต่ทุกอย่างไม่เที่ยง ชีวิตมนุษย์สรรพสิ่งวัตถุต่างๆเป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน แต่ว่าความตายเป็นของเที่ยง เกิดมาแล้วต้องตายตายทุกคนตายแน่ แต่ที่จะตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ตายด้วยโรคอะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่ต้องตายแหละ เพราะนั้นรู้ตัวว่าต้องตายเนี่ยต้องอย่าประมาท อย่าเลินเล่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คนไม่ประมาทนี่ก็ไม่อันตรายแต่คนประมาทก็เหมือนคนที่ตายแล้ว ตายจากความดีแล้วคนประมาทเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าประมาท ทำอะไรอย่าประมาทในการกินการนอน การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตใช้ในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วมันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขไม่ต้องไปนอนคุกนอนตารางไม่ต้องเดือดร้อนสับสนวุ่นวายหวั่นไหวไปทั่วหาความสุขไม่ได้ มันอยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละ ขอญาติโยมทุกท่านจงได้รับอนุโมทนาบุญในการสดับตับฟังในภาคเช้าวันนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ